นี่ดีกว่า
ว่าไปทอดกฐิน
ฮะ
ว่าไปทอดกฐิน
เอากระทอดแล้วก็ค่อยมาแหละเนาะขึ้นฮอดพ่อกับแม่เนาะเฮ้อ อันนี่ล่ะภาคเหมือนมาหาแห่เจ้า <laughs> อะไรว่าเหมือนมาหาแห่เจ้า
โอ้โยนแหลงของพ่อลงไปก็ไม่เอาขึ้นมาให้
ได้เอาแห่เพิ่นลงแต่มือนั่นน่ะ
โอ้ยกระถือเรียกตัวกลับด่วนละ
โอ
คัน้ได้ง้อมไปกินแรกก็สิอิ่มกันเบิดหมู่
เอ
โตบักใหญ่
อ โอ้
ที่แรกผมมาเป็นงมตอนเช้าเนาะ
ก็ไม่เอาขึ้นตะเวนมือนั่นโอ้ยบัดมืออิ่ม
เอากับนี่เพิ่นสิได้เกี่ยวตัวนี้เขานี่
อ๋อเกี่ยว
บ้านหลังนี้ก็ไม่หมดสักทีเนาะนี่ต้นมะละกอ
สองสามมือเนี่ยขั้นเกี่ยวบ่ได้ ขั้นเขาว่างงาน
ยิ่งเด็ดมันยิ่งงอกขึ้นนะพี่
ฮะ
ยิ่งเด็ดยิ่งงอกขึ้น
โอ้โห
อ๋อ เดี๋ยว ป้าถบงฮุง
มันไม่หมดสักทีนะเนี่ย
คุณเอาไปกระสอบนึงอ่ะ
เอ้ย
เอานู่นนู่นนู่นป๊าป๊านั่นน่ะต้นน้อยๆนั่นน่ะดกมาก
อะไรกัน ไหน
ลูกข้างล่างพุ่นอ่ะ
ข้างล่างอะดกมาก
เห็นว่าพุ่นอ่ะ
ต้นนี้จะหักเรา
จนต้นสิหัก
นั่นไงดกมากเห็นไหมน่ะ
เออ
จนต้นกล้องมันน่ะ
มื้ออนสิบ่ได้เอาไปเพิ่นอีกบ่นี่
โอ้ยตัดไปทั้งต้นเลยแล้ว
อันนี้
ฮะฮะ
ไปปรุง
อันนี้รุ่นพี่เห็นไหมเกิดก่อน
เออ อันนั้นรุ่นน้อง
รุ่นพี่รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสาม
โอ้ปูหมดแล้วบอกปู
ก็ โอ้เขาเพิ่นใกล้สิได้เกี่ยวตัวนี้
คิดไอ้พี่หลอก
อันนี้ไอ้ ไก่ขนปุย
ไอ้หยองไอ้หยอง
ไก่หยอง
ใกล้ถึงปีหลอกเลย
ไก่ดึกพี่หลอก
ไอ้พี่หลอก
ขนคิงลุก
หมาไอ้ผมลุกเนาะ
อันนี้ไก่ตากแดดดินี่ ไก่นี่ตากแดดนี่หน้าดำหมดเลย
โอ้
อันนี้ไก่เขาเรียกไก่นิโก
ไก่นิโกเออ
ไก่นิโก โอ้มูนี่เนาะ
โอ้
นี่ครับผมมาแล้วมาหอดแล้วมาหอดบ้านแล้วมาเห็นเมย์ย่อยแล้ว
หน้าดำต้องใช้ครีมครีมอะไร
ยิ้มเปื่อยๆลูกไส้หลาเอาบักหมากมาฝาก
นะ
ถือใจเพิ่นคัก
ใช้กันแดด
บัดนี้คือสิขึ้นหอดลูกไส้เนาะ
คุยละขึ้นที่ฮอดอีกกับหมากเบิด
บักหมากเบิด กินมือละหน่วยเด้อ
บ่เด้อวันมือละหน่วยสองมือต้นหน่วยว่าสโลด
รอบนี้บ่ สองมือ ผมซื้อมา30หน่วย
เดือนหนึ่งก็ดี
เดือนหนึ่งพอดีให้กินมื้อละหน่วย เดือนหนึ่ง ซื้อผู้มาให้น้ำสองมัด เข้าใจบ่
เข้าใจอยู่
เออ นะ เอาเพิ่น ซื้อบักหมากมาฝากเพิ่น ไปไส โอ้
เราจะไปเปิดงานใน
เราบ่อยู่
ไม่ตอบ
เจ้าเนาะ
เฮียนอยู่ซ่าน
ด้วย
โอ้
ดอก
ไปไหนก็เรื่องของกูใหญ่แล้ว
เราพูดเราไปเฮ็ดเวียก
ไม่ตอบเลย
เฮือนลูกชายพุ่นแปลนเออเตยเบิดแล้วพุ่นน่ะ
โอ้
นี่โอ
ยบุญยักษ์โอ้มาฝากแต่ผู้เดียวนะเจ้าเนาะ
้ ซื้อให้แต่แม่เนาะพ่อไม่ซื้อให้นะงอนแล้วกาแฟก็ไม่ซื้อให้เพื่อน
โอ้
เออ
ผมมีเห็ดเวียกเลยแล้วอ่ะ
กาแฟเบิดกินเจ้าก็บ่คือว่าโทรบอกลูกชายแหน่เขายากน้ำบุญอยู่เขาบ่ได้มาง่ายดอก
เจ้าก็บ่โทรบอกลูกชายเนาะ ฮู้ ฮู้ ว่าสิมาก็สิซื้อมาให้อยู่จักกล่องสองกล่องก็ได้ ขอพญพล บ่ขอก็รัก
คุณจะพ้นกับฟังเอาเด้อส่งมาด่วน
ส่งมาด่วนเด้อกาแฟพอจะทนเบิดแล้ว
แล้วผมมีเห็นงานด้วยน่ะ
ยิ้มยังยิ้มเปื่อยๆ
เพิ่นกินแต่อันซ่องดำๆนี่โอ้ยจังบ่แซ่บเด้คือกาแฟเด้ว่า
โกโก้
โอ
ซั่น
้
เออ มันไอ้โกโก้ซื้อมันผู้เฒ่ามันบ่มักมันหวาน
โกโก้ อืม
ธรรมดาละ มันแล้วแต่คนชอบนะมันจะให้คนทุกคนชอบทั้งหมดก็เป็นไปไม่ได้แต่กาแฟ ก็ชอบทั้งพ่อทั้งแม่แหละ ก็ไม่อร่อย ไม่อร่อยแต่ก็กิน
กับพี่ดีกว่ากับตก
<laughs> ไม่ใช่คือสำหรับแต่ละคนอ่ะกินบางคนเขาก็ว่าอร่อยบางคนเขาก็ว่าไม่อร่อยไง มันแล้วแต่คนไง
ก็กินแล้วมีให้งานเนาะ
แต่กาแฟนะกินแล้วแก บอกว่ามัน มีแรงทำงาน กินแล้ว กาแฟเบิดอีกแล้วพ่อใหญ่ทน <sighs>
กูถอนหายใจเฮือก
ฮ้อนเมื่อเห็นแดดแล้วฮ้อน
ทำไงต่อเราเนี่ยตอนนี้
เล่นน้ำทนแล้วหาแห
โอ้ยอย่าเพิ่งเรียนทอดยา
หาแหเมื่อ
อย่าเพิ่งเรียนตอนนี้ฮอด
มึงเสียหยัง
ตอนเรียน
นอนเว้น
นอนก่อนเหนื่อย
โอ้บักกันนี่ไหม
โอ้ยมันเรียนตอนนี้มาเนี่ย
สิหาแหเพิ่นดี
เออหาอยู่มัน เจ้าเดี๋ยวคนนี้นะแม่
รีสอร์ทเข้าได้หรือยังเนี่ย
เข้าได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปนะฮะเย็นๆค่อยออกมา
หาเย็นๆก็ออกมา
ถึงเวลากินค่อยออกมานะ
จิโกก็มา บ่าวมืดก็มาแก๊งโจรมันมาแล้วมันจะมาขโมยอะไรกับตาทนของตาทนอีกเนาะทีนี้เนาะ
ขโมยแหแล้ว
วานเขาวานแหก่อนเลยเนาะ กินน้ำก่อนเลย
วานแหทันแล้ว วันนี้มันบ่าย 2 โมงแล้วนะ
อืม
อีกชั่วโมงหนึ่งบ่าย 3 โมงก็ลงได้แล้ว
คุณจิโก แคร์ไหม
อืม
แคร์ไหม
อืมพนะเอา
ไม่แคร์นะ
ไปต่อก็ได้แล้ว
โอ้ไปต่อไม่ได้
ไม่แคร์เลย
ว่า อ๋อ
หมดคำถาม
บทคำถามเหรอจิโกเล่นต่อไม่ได้เลย
ตันปีกเลย
<laughs> ตันเลย
เอา ของฝาก
เดี๋ยวก็ไปบ้านต่อ
ของฝากหลังรถนั่นน่ะ
อะไรอะ
มาให้น่ะ
อะไรของฝาก
อยู่สามเครือนั่นน่ะ
กล้วย
กล้วยเนี่ย
เอาไหมอ่ะ
โอ้ ของแกก็มีเยอะแยะนู่นนะ กล้วย
เอาไปจำปาดงอ่ะ
เอากลับจำปาดง
เออเอาไปเอาจับเอากลับจำปาดงกล้วย
เนี่ยจะตามหากล้วยอะไรหรอไปยัง
เดี๋ยวเขาจะถามหากล้วยเพิ่นแหละ
ที่กาแฟก็ยังไม่ได้เพื่อ
เอาเมื่อบานเซยไปว่า โอ้
มันคือขนออกขาหมดว่าไอ้แค่นี้
บ่แม่นมันตื่น กูเจ้ามาติ
จังวะ
เอาว่าแกงนี้จะมาแปลกตกใจคนตั้ง
แม่ ขอเงินแน่ ขอเงินแน่
เงินอยู่ไสบ่ได้ไปหาเงินคือโตเด้อ้
โอ
คันลูกว่าให้บาทใดก็บ่ได้ใช้บ่ได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินดอก
แม่นบ่
แม่น
คือบ่ไปเซ็นเขาไว้ก่อน
บ่กล้าไปเซ็น
ก๋วยเตี๋ยวครับ เซ็นไว้โลดบอกว่าใส่ซื้อลูกชายบอกว่าซิดปากแปะว่าสิ บ่ให้เผาร้านได้ว่าสิ
เออ
เออบอกมันเด้อ
รู้จักไหม
บอกรัดเด้อ
บักลัดก็บ่อยู่เด้เดี๋ยวนี้
เอาไปใส่เหรอ
ไปไสบ่นี่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมื้อใดก็บ่เห็นจักมื้อ
น่าสิแล่นรถหรอมั้ง รถดินมัน น่าจะขับรถดิน พญาทนเราไปใส่พญาทนพุ่นล่ะบ่รอคู่สาโอ้ยเราไอ้ทางแปลนไปแล้วเด้ไปนี่
ง่ายอยู่
อืม
มีหม่องเล่นแล้วเด้เฮา
รอบสระ
เออรอบสระเราแล้ว
เราไปเฮ็ดเตียงนอนอยู่พู้นอยู่ใต้ห่มอันหยังใหญ่ๆอยู่ข้างนั้น
กอไผ่พุ่นบ่
บ่ว่าฮอดก่อไฟอยู่เครื่องกลางสา
อยู่ไส
ไม่ใช่แค่พี่ชิดที่แปลกนะที่บ้านนี้ไก่ก็ยังแปลกอยู่นะ
น้อยกับสาใหญ่นั่นล่ะ
โอ้ยห้องบกม่วงกันบ่
เออ
โอ้อยู่ห้องบกม่วง
ขนมัน ไก่ขนลุก
โอ้เราไปเฮ็ดเตียงนอนอยู่ห้องบกม่วงเด้
เย็นเนาะ
นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราจะไปดูรอบสระตาทนทำความสะอาดตะแปนเอิดเติด
อืม
จิโกเอ้ยไปเบิ่งโลดเอ้ยจิโกเอ้ยเนี่ยนอนแล้วครับผม
ครับผมสบายสบายชิวๆวันนี้
แคร์ไหม
อืม
ไม่แคร์
ไม่ครับ วันนี้เราหนีลุงพลมาเที่ยวนะวันนี้
แกล้งโจร
เออ
แกล้งโจรนี้พญาพลมาเที่ยว
อ๋อเป็นเหงื่อ
ลาแล้วจำปาดง
ลาแล้วเอออีกแล้วอีกแล้ว
อ๋อเป็นเหงื่อ
เอ้ยอย่ายิ้มดูยิ้มยิ้มยิ้ม <laughs>
เต็มเลย
เอาครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ครับทำนี่แหละเดี๋ยวติไปเบิ้งสวนบ้านสวนนะครับบ้านสวนน้องต้นอ้อนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ
ไปหาลงแหลงแห